จบทริปสุดฟินที่ยุโรปไปหยกๆสำหรับคู่ของนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ที่ทำเอาแฟนคลับของทั้งคู่ถึงกับฟินกันสุดๆ เพราะในที่สุดก็มีภาพคู่ออกมาให้เห็น แถมยังเป็นภาพคู่ที่เหมือนจะเฉลยสถานะความสัมพันธ์ ว่าได้ข้ามเส้นเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุด หนุ่มนายได้เปิดใจถึงทริปสุดหวาน พร้อมตั้งคำถามกลับว่า ผมดูคลั่งรักหรอ โดยหนุ่มนายเผยว่า ก็ถือเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักสเต็ปความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ในความรู้สึกของเราทั้งคู่ เป็นทริปประทับใจ ส่วนสถานะเรียกแฟนได้หรือยัง หรือจะมีโอกาสพิเศษขอเป็นแฟนไหม เอาจริงๆนะ ผมยังอยากจีบเขาต่อไปเรื่อยๆ ไม่ได้คิดถึงเรื่องสถานะหรืออะไร แค่เราอยากทำให้เขาแฮปปี้และอยากจีบเขาต่อเรื่อยๆ เขาน่ารักมากๆเลยครับ เรื่องภาพก็ผลัดกันเป็นตากล้อง เขาก็เป็นตากล้องให้เรา ถ่ายสวยไหมล่ะ สวยๆนะครับ คนถ่ายสวยด้วย มีเริ่มสอนเขาถ่ายภาพด้วยกล้อง เรื่องลงรูปคู่วันที่ เก้าทับสิบเอ็ด ปี หกหก ก็เป็นฤกษ์ดีตามพี่หมอช้างว่า เอาจริงไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้น จนมาอ่านคอมเมนต์ แค่อยากลงเป็น memory ไว้ กลับมาดูเวลาคิดถึงโมเมนต์เวลาไปเที่ยวด้วยกัน